เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนำเข้ากว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการดีๆที่ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าวันนี้เราจะมาติดตามชมในเรื่องของการแปรรูปผลไม้ไทยๆชนิดหนึ่งที่หลายๆ คนนิยมปลูกไว้ในบ้าน เนื่องจากชื่อดีเป็นมงคล ผลไม้ที่ว่านี้ก็คือขนุนนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้นำทีมงานจากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร เดินทางเข้าไปร่วมฝึกอบรมวิธีการแปรรูปขนุน ให้เป็นได้มากกว่าผลไม้ ในชุมชนต่างๆของจังหวัดลพบุรีครับ เราจะมาติดตามที่มาที่ไปของเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะท่านแม่บ้านห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะมีเคล็ดลับวิธีการทำให้ขนุนของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้น มาติดตามชมเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีโครงการหรือมีภารกิจที่มีกิจกรรมในจังหวัดลพบุรี คือโครงการจัดตั้งวิทยาเขต จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งสถานที่จัดตั้งวิทยาเขตเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ดังนั้นโครงการจัดตั้งวิทยาเขตลพบุรีจึงได้มีภาระงานหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริการวิชาการ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2547 นี้ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตลพบุรี ได้นำเสนอโครงการพัฒนา ประทานโทษค่ะ โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาอาชีพของประชาชนจังหวัดลพบุรี ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนในการดำเนิน ในเรื่องของการแปรรูปขนุนเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นขนุนทอดกรอบนะคะ ขนุนหยี ขนุนกวน ข้าวเกรียบขนุน แล้วก็ยังมี ผลิตภัณฑ์อีกมากมาย ซึ่งสามารถทำได้จากขนุนนะคะ ตั้งแต่ขนุนดิบ ขนุนสุก แล้วก็ขนุนห่ามนะคะ ในวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอาชีพ ของประชาชนจังหวัดลพบุรีก็มี เป้าหมายที่จะช่วยให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรก็ดี หรือผู้สนใจก็ดีที่ต้องการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในนโยบายของรัฐที่เข้ามาส่งเสริมในท้องถิ่นก็จะมีการเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้บทบาทของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นแหล่งความรู้เป็นแหล่งวิชาการ ซึ่งมีนักวิจัย มีนักวิชาการมากมาย ซึ่งได้ทำการศึกษาวิจัยและได้เทคโนโลยีหลายๆอย่างขึ้นมาการนำเทคโนโลยีเหล่า
ทำได้อีกเฉพาะอย่างเหมือนกัน ในการสอนครั้งนี้นะคะ เราทำเนี่ยมีขนุนดิบก็เอามาแปรรูป ขนุนดิบเนี่ยเอามาทอดกรอบ ต้องดิบจริง ๆ เลยค่ะ ตัดสดๆมาถึงผ่าแล้วมียางเลย พอมียางแล้วผ่าล้างน้ำเอาแกะเอาออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถถ้ายวงใหญ่ ๆ สวยๆ ก็มีการสไลด์แบบแผ่นใหญ่ แล้วก็นำไปผึ่งในกระด้ง ผึ่งในถาดผึ่งอะไรก็ได้ ให้มันเกิดให้ความชื้นเนี่ยออกไปนิดนึงก่อนแล้วให้มันไม่เกาะติดกัน แล้วก็นำมาทอดกรอบ เพราะนั้นทอดกรอบเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการสังเกตเนี่ยค่ะเราก็จะดูจากน้ำมัน มันไม่มีพลายน้ำมันผุดขึ้น ถ้าไม่มีพลายน้ำมันแล้วเนี่ยขนุนเนี่ยมันจะกรอบเสมอกันทุกชิ้น แล้วเราก็เตรียมทำน้ำเชื่อมไว้ก่อนตามลำดับแรกคือเพราะเมื่อเลือกขนุนแล้วหั่นแล้วเนี่ยเตรียมทำน้ำเชื่อมใสๆ การทำน้ำเชื่อมใสแล้วก็คือเพียงว่าน้ำเนี่ยใช้น้ำมากกว่าน้ำตาล อาจจะใช้น้ำตาลเนี่ย1ส่วน ใช้น้ำ2ส่วนถึง2ส่วนครึ่งก็ได้ ถ้าไม่ชอบหวานมากทำน้ำเชื่อมให้เสร็จแล้วก็เตรียมรองไว้ พอทำเสร็จแล้วเราก็เตรียมหากระทะมาอีกใบหนึ่งใส่น้ำมันเพราะการทอดเนี่ยมีเทคนิคในการทอดนะน้ำมันที่เราทอดตัวขนุนทอดแล้วเนี่ยเราจะไม่ใช้เอาไปชุบน้ำเชื่อมแล้วไปทอดอีกทีหนึ่งนะคะขั้นตอนท่านจะได้เห็นตามที่คือตอนที่สาธิตให้ดูเนี่ยตามนั้นเลยจะมีขนุนดิบหั่นทอดกรอบพอทอดกรอบเสร็จแล้วชุบในน้ำเชื่อมแล้วก็ไปทอดน้ำมันอีกครั้งหนึ่งก็ปล่อยให้แห้งถ้าให้แห้งเนี่ยถ้าเราต้องการที่ทำขายจำนวนมากๆเนี่ยเราสามารถเอานำไปอบตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศาเมื่อการอบของเราเนี่ยถ้าอบแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเนี่ยมันไปอยู่กับกระดาษซับน้ำมันซะทำให้การหืนเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยคือได้ต่ออายุยืนขึ้นถ้าสมมุติว่าทอดเสร็จเลยแล้วก็เอาไปบรรจุเลยเนี่ยความหืนมันเกิดได้เร็วถ้าใช้ตู้อบลมร้อนเนี่ยสามารถทำได้ดีที่สุดนะคะแต่จะแนะนำเครื่องใช้อีกอย่างหนึ่งมันก็แพงเหลือเกินไม่แนะนำให้อยากใช้ใช้ระดับง่ายๆก่อนเมื่อเราทำมีทุนเยอะๆแล้วค่อยซื้อเครื่องสำหรับทอดคือแวคคัมฟลายนะคะนั้นแพงนะนี่คือการทำขนุนทอดกรอบเอ๊ะขนุนนี่พอแกะเสร็จแล้วมันมีซังถูกไหมคะพอเราเห็นมีซังเยอะๆเนี่ยโอ้โหอย่าไปทิ้งทุกคนไม่รู้หรอกว่าซังนี่มันรับประทานได้ซังขนุนที่เหลือเอาไปตากแห้งพอตากพอหมาดๆเอามาคลุกด้วยซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสใส่น้ำตาลทรายหน่อยคลุกให้เข้ากันทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็นำไปทอดในน้ำมันมากๆมันก็เกิดฟูกระจายพอฟูกระจายเสร็จแล้วก็พอรู้สึกมันกรอบเราจะดังแครกแครกแครกสังเกตดูเอาไม้เขี่ยแล้วมันดังแครกแครกหรือพรายน้ำมันไม่มีก็คือไม่มีความชื้นแล้วก็ใส่กระดาษซับน้ำมันเอาไว้ถ้าเรามีตู้อบลมร้อนนำไปอบก่อนนะคะแล้วพอออกมาผึ่งให้มันเย็นปุ๊บเราก็เก็บบรรจุใส่กล่องใส่ถุงก็เป็น snack อีกอย่างหนึ่งจะคือเรียกว่าซังขนุนทอดกรอบ นะคะนี่คือไอเดียของคนเราเนี่ยถ้าหากสมมติว่าเรามีความคิดเนี่ยเจออะไรสักอย่างหนึ่งขนุนเนี่ยเราจะสามารถทำได้หมดเลย พอมีขนุนดิบเราก็จะมีเม็ดอีกใช่ไหมคะได้ซังแล้วตอนนี้เราได้ซังแล้วมีเม็ดอยู่เราเม็ดนี่เราก็ไปทำอะไรได้หลายแบบเอาไปต้มซะก่อนค่ะเพราะมันขนุนนี่มันดิบเราก็ต้มให้เสร็จแล้วปอกเปลือกออกเปลือกมันจะออกเปลือกดำๆออกไปหมดเลยแล้วเหลือแต่เปลือกขาวๆอยู่เราก็มาเตรียมทำได้ตั้งหลายแบบหนึ่งเอาตัวเม็ดขนุนเนี่ย เอาไปอบกรอบเฉยๆอบ คือต้มก่อนแล้วไปอบแล้วก็บดเป็นแป้ง พอแป้งได้แป้งแล้วไปทำทองพับ ผสมในขนมคุกกี้ใช่ไหมคะเท้าแล้วก็เอามารวมกับกะทิหรือมะพร้าวแล้วกวนปั้นเป็นก้อนๆได้ นะคะเหมือนที่เขาทำกันแบบลูกชุบ ลูกชุบก็ใช้เขาใช้ถั่วเขียวใช่ไหมแต่นี้เราก็อยากจะแนะนำว่าต้องไปซื้อถั่วเขียวมาแช่น้ำแช่ค้างคืนอีกเสียเวลามีขนุนเนี่ยกวนได้เลยแล้วก็ปั้นทำรูปทรงต่างๆได้คือจะปั้นเป็นรูปตัวขนุนตัวชมพู่ตัวมะม่วงแล้วก็ระบายสีแล้วก็ชุบวุ้นก็ได้ก็เป็นลูกชุบจากเม็ดขนุนจริงๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ทั่วๆไปเห็นนะคะสังเกตไหมขนมไทยของไทยเราเนี่ยเม็ดขนุนเราจะเอาเม็ดขนุนเนี่ยมากวนใส่กะทิใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลนะคะกวนให้ปั้นได้เป็นรูปทรงตัวรูปทรงแบนๆเหมือนเม็ดขนุนสมัยก่อนใช้ถั่วกวนเราก็ใช้เม็ดขนุนกวนนี่แหละค่ะมาปั้นแล้วก็ชุบไข่แล้วก็ทำในน้ำเชื่อมก็เป็นขนมเม็ดขนุนที่อร่อย อีกหนึ่งนี่เห็นไหมคะขนุนดิบมีเม็ดเอาเม็ดมาทำเอาซังมาทำนะ ตอนนี้เราก็ลองมานึกถึงว่าเราขนุนดิบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทิ้งเอาไว้คืนนึงจะกลายเป็นขนุนห่าม หามนะคะโหจะเห็นว่าแช่อิ่มเนี่ยมันน่ากินมากถ้ายวงสวยๆยิ่งดีเลยขนุนห่ามเนี่ยก็ขาดแล้วก็ยังมียางอยู่เราล้างยางออกพอล้างยางออกเสร็จแล้วขนุนเนี่ยพอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้มันต้องกรอนให้มันกรอบให้มีรสชาติมีอมเปรี้ยวอมหวานเราก็ต้องเอามาแช่กรดมะนาวขนุนมาตัดแต่งให้ชิ้นสวยงามก่อนแล้วก็มาแช่กรดมะนาวในน้ำ1 ลิตรเราก็ใส่กรดมะนาวไป5 กรัมนะคะถ้าเรามีขนุน2 กิโลเราต้องเตรียมน้ำ4-5 โลเพราะขนุนมันเบา นะคะถ้าเป็น5 กิโลเราเตรียมน้ำ5 ลิตร5 กิโลก็ตามต้องเติมกรดมะนาวเข้าไป1 โลใช้5 กรัมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น5 กิโลก็คือ25 กรัม เมื่อพอละลายน้ำเสร็จเอาขนุนใส่ลงไปแช่ใช้เวลาแช่15 นาทีเองพอเสร็จเรียบร้อยแล้วแช่แล้วเราต้องล้างก่อนค่ะล้างเอาที่เราแช่กรดไว้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ ก็เตรียมน้ำอีกอ่างหนึ่งนะคะน้ำก็เท่ากันตะเกียคือใช้5 ลิตรเหมือนกันเราจะแช่ด้วยแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมคลอไรด์คือคุณสมบัติมันเหมือนน้ำปูนใส เพราะกระบวนการแช่อิ่มเนี้ยนะคะมันจะต้องไปถูกความร้อนเราฉะนั้นต้องแช่ด้วยแคลเซียมคลอไรด์เพราะต้องการให้มันกรอบ คุณสมบัติของแคลเซียมคลอไรด์หรือน้ำปูนใสเนี่ยคือทำให้พันธุ์ของเราที่ทำเนี่ยให้มันกรอบ กรอบแล้วก็คือลักษณะมันจะต้องไม่ยุ่ยเพราะเราต้องกระบวนการต้องไปนึ่ง ขนุนห่ามมันก็ลักษณะของมันก็คือสีก็ยังไม่แก่จัดทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็คือวิธีการก็เอาไปนึ่งแช่แคลเซียมเสร็จล้างเสร็จแล้วก็ไปนึ่งนะคะนึ่งประมาณ3 นาทีให้เอามือสัมผัสที่ตัวเนื้อขนุนเนี่ยค่ะมันจะนุ่มค่ะเรียกว่าซอฟต์เพราะการที่นุ่มและการเนื้อของมันเนี่ยขยายตัวเวลาการดูดซึมของน้ำตาลทรายมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นว่าไปนึ่งเสร็จพอนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่ให้มันเขย่าให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วเตรียมน้ำเชื่อมเลยค่ะ ขนุนหรือผลไม้ทุกชนิดที่เราจะทำเนี่ยต้องความหวานน้อยๆก่อนค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆทีละ 10ทีละ10เริ่มต้นเราก็ทำได้ 35% คำว่า 35% คือร้อยละ 35ทำง่ายๆท่านลองทำสิคะเอา100ตั้งเอา35ไปลบก็คือ65ที่ได้65นั่นคือน้ำนะคะ35นี่คือน้ำตาลทรายแต่ถ้าจะต้องเตรียม4 ลิตร5 ลิตรเราก็คูณลงไปเลย65คูณด้วย2ก็คือ 1,300 ถ้าน้ำตาลทราย35คูณด้วย2ก็คือ700แล้วบวกกันคือ2กิโลเห็นไหมคะแต่ถ้าน้ำเชื่อมนี่การดูดซึมจะให้ดีเราจะต้องเติมกรดมะนาวลงไปด้วยในน้ำเชื่อมที่เตรียม1กิโลหรือ1ลิตรก็ตามต้องเติมกรดมะนาว2กรัม พอเติมกรดมะนาว2กรัมถ้าเราก็คูณไปค่ะเตรียมน้ำเชื่อมกี่กิโลก็คูณตามกรดมะนาวใส่เข้าไปเลยคูณได้2นะคะพอเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะเราทำน้ำเชื่อมแล้วมันเกิดอาจจะมีเชื้อราเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์คุณสมบัติของมันคือป้องกันเชื้อราแล้วก็ทำให้ผลไม้สีสวย แต่ขนุนเนี่ยค่ะบางที่บางพันธุ์เนี่ยสีไม่สวย ในน้ำเชื่อมเราสามารถเติมหยดของสีลงไปก็ได้ สีเราเอาใช้สีเหลืองอ่อนๆสวยๆใส่ลงไปในน้ำเชื่อมได้ ในการที่จะแช่ขนุนลงไป หรือไม่เราต้องการสมุนไพรไหมคะ ดอกคำฟอยนี่ก็เป็นสีส้มอ่อนๆสวยมาก จะใช้ดอกแก้ฮวยก็ได้คือสีสวยหมดอ่อนๆนะคะ เป็นขนุนที่มีสมุนไพรอยู่ด้วยนะคะ เมื่อเราทำ 35% ลงไปแล้ว 35% เสร็จเรียบร้อย เราทำเสร็จปุ๊บเราก็คือจะต้องใช้แช่ไว้ทั้งคืนเลย ขนุนเมื่อกี้นึ่งถูกไหมคะ 3 นาทีใส่โหลซะ แล้วก็ทำน้ำเชื่อม 35% พอทำเสร็จเรียบร้อยก็เทไปในขนุนที่เตรียมไว้ เทร้อนๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเพราะขนุนยังนึ่งถูกความร้อนถูกไหมคะ เราก็เตรียมน้ำเชื่อมร้อนๆเทลงไป เพราะฉะนั้นการทานเทร้อนๆเนี่ย การดูดซึมของน้ำเชื่อมอยู่ในขนุนเนี่ยจะดีกว่า พอรุ่งขึ้นปุ๊บเราก็ต้องมาดูวัดน้ำตาลดูว่าเรามีเครื่องวัดน้ำตาลนะคะเขาเรียกว่า refractometer การวัดจะได้รู้ว่าน้ำเชื่อมที่ทำไปเมื่อวาน 35 เนี่ยถูกเนื้อขนุนเนี่ยมันดูดไปเท่าไหร่ แล้วเราก็มาเติมน้ำตาลใหม่ ถ้าท่านไม่มีเครื่องวัด refractometer ท่านสามารถใช้โดยการเติมน้ำตาล คำนวณจากนี่น้ำเชื่อมที่ทำ1กิโลเราเติมน้ำตาลไป200 กรัม เพราะฉะนั้นเราทำน้ำเชื่อม 2 โลก็เตรียมคือน้ำตาล 400 ถ้าทำน้ำเชื่อม 5 โลก็ต้องใส่ 1 กิโลของน้ำตาลทรายที่เพิ่มลงไปในน้ำเชื่อม เทคนิคของการเพิ่มน้ำเชื่อมไม่ให้สีไม่สวยเนี่ยสีสวยคือใส คือพอน้ำเชื่อมขึ้นมาปั๊บเราเอาขนุนออกใส่กระชอนพักไว้ แล้วก็น้ำเชื่อมก็จะอยู่ในหม้อถูกไหมคะ เราก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปแล้วคนให้น้ำตาลละลาย จึงจะนำไปตั้งไฟให้เดือด การทำแบบนี้จะทำให้น้ำตาลทรายเนี่ยมันไม่ไหม้ ถ้าน้ำตาลไหม้เมื่อไหร่ปุ๊บสีของน้ำเชื่อมจะไม่สวย เราก็ทำให้มันใสซะก่อนแล้วก็ไปตั้งไฟให้เดือด แล้วก็เทกลับไปที่ขนุนตามเดิมทำอยู่อย่างนี้ 5 วันค่ะ เราจะได้ขนุนแช่อิ่มที่สวยงามมากนะคะ ขนุนตัวนี้เมื่อแช่อิ่มแล้วเราได้ครบทำต่อให้อยากได้เก็บไว้ได้เป็นปีๆ ก็คือทำครบน้ำเติมน้ำตาลทุกวัน 5 วัน เราจะต้องเอาไปแช่อีก 5 วัน คือย่นระยะนะคะ สมัยตามสูตรจริงๆมันคือ 10 วัน รวมทำ15 วันนะคะ พอทำเสร็จแล้ว 5 วันเนี่ย เอ๊ะมันใช้ได้แล้วนี่อร่อยแล้ว เราก็นำเอาน้ำเนี่ยค่ะต้มน้ำให้เดือดนำขนุนเนี่ยตรงนี้ลงไปล้าง เพราะขนุนมันตรงนี้มันเคลือบน้ำตาลไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ล้างออกเนี่ยน้ำตาลมันเกาะที่ขนุน เนื้อขนุนเนี่ยค่ะเวลาเราไปอบแล้วมันจะแข็ง เพราะฉะนั้นล้างความหวานออกแล้วเนี่ยเราก็คือจึงเอาไปอบให้แห้ง อบให้แห้งนะเราก็ใช้นิ้วสัมผัสเอา2นิ้วนี่แหละ อบแล้วเนี่ยถ้าจับไม่ติดมือแสดงว่าใช้ได้เลย ขนุนเนี่ยถ้าเราซื้อยวงหนึ่งเนี่ยเราขายได้เมื่อทำสำเร็จนะคะ 10 บาทถึง 20 บาทเลยค่ะ ถ้ายวงใหญ่ๆ เห็นไหมคะ เพิ่มมูลค่า เมื่อกี้เราคุยถึงว่าขนุนห่ามเนี่ยเราทำแช่อิ่มได้แช่อิ่มนี่ได้2วิธีนะคะแบบเร็วก็ได้แบบเร็วนี่ก็ง่ายนิดเดียวขนุนนี่ก็นำไปนึ่งหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วโรยน้ำตาลเป็นชั้นๆไปค่ะ เอาขนุนมาโรยเป็นชั้นๆๆๆแล้วเก็บไว้ขนุนพอถูกน้ำตาลทรายมันก็จะมีน้ำเยิ้มออกมานี่คือทำแบบเร็วแล้วทำไว้แค่คืนเดียวก็สามารถที่ไปล้างน้ำตาลออก มันเข้มข้นไงคะเพราะโรยน้ำตาลเป็นชั้นๆๆๆเห็นไหมคะมันเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นน้ำออกมาพอจะใช้เราอาจจะให้ครบ24ชั่วโมงนำขนุนเนี่ยไปชุบในน้ำเดือดแล้วเราค่อยไปอบแห้งจะได้ขนุนแช่อิ่มแบบเร็วแต่เก็บได้ไม่นานนะคะลักษณะแบบนี้คือความหวานมันต่ำ แต่ที่แบบที่อันแรกที่สอนวิธีการทำว่า10วัน15วันเนี่ยเก็บไว้เป็นปีๆลักษณะคุณลักษณะของมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเศษทุกอย่างเก็บแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราก็มาทำขนุนสุกดีไหมคะ เมื่อทำได้ขนุนสุกแล้วเนี่ยก็ขนุนสุกเนี่ยซังมันจะค่อนข้างหวานซังหวานซึ่งแตกต่างกับขนุนดิบซึ่งซังไม่หวานเราจะทำแบบทอดกรอบใช่ไหมคะแบบเค็มๆเป็น snack พอขนุนสุกเนี่ยมันซังหวานแล้วก็สับซังขนุนเนี่ยค่ะแล้วก็เอาซังมากวนได้พอกวนได้เอ๊ะซังขนุนกวนแล้วเนี่ยมันเกิดความเราน่าจะทำอะไรให้มันพิสดารลงไปใส่สับปะรดก็ได้ซังล้วนๆก็ใส่ทั้งซังทั้งเนื้อสุกใส่ผสมแล้วถ้าใส่สับปะรดเข้าไปด้วยมันก็มีรสเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมมันมองดูทำน่ารับประทานนะคะในสัดส่วนที่เราทำในวันนี้ก็คือใช้ซังขนุนสับผสมกับเนื้อผสมกับเนื้อสับปะรดนะคะก็ซังขนุนมันมีตั้ง2กิโลเนี่ยรวมแล้วเนี่ยใส่สับปะรดกิโลนึงใส่น้ำตาลทรายเข้าไปกิโลนึงนะคะเราก็เติมรสชาติให้มันออกมาแป๊บหนึ่งได้ออกมาเติมกะทินิดหนึ่งค่ะให้มันมองเหมือนกับกล้วยกวน ถ้าไม่ใส่กะทิเลยก็ได้ก็จะเป็นความเปรี้ยวอย่างเดียวอีกแบบหนึ่งใส่กะทิกวนเข้าไปเรื่อยๆมันก็เกิดความหอมของกะทิได้กลิ่นของขนุนมีรสเปรี้ยวจากสับปะรดเป็นขนุนกวนที่อร่อยมากแต่โดยคือใช้ซังสุกนะเราได้เสร็จแล้วนอกจากนี้เนี่ยสั่งแล้วเนื้อขนุนที่สุกหั่นชิ้นเล็กๆเอาไปบดค่ะทำเป็นข้าวเกรียบขนุนได้อีกเห็นไหมฮะข้าวเกรียบนี้ก็จะสีสวยเป็นเหลืองเหลืองทองเลยก็มีแป้งสาลีมีแป้งมันเป็นหลัก เราใส่แป้งสาลีเข้าไปด้วยคือต้องการให้มันกรอบนะคะกรอบนุ่มเติมเกลือค่ะเราไม่เติมน้ำตาลทรายเราเติมเกลือเล็กน้อยเราไม่ใส่พริกไทยเพราะเราเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเป็นที่มีรสหวานถ้าเป็นข้าวเกรียบอย่างอื่นเราจะเติมพริกไทยและเกลือนะคะแต่นี้เราไม่ เกรียบเนี่ยไม่ใช่เอาน้ำวิ่งไปหาแป้ง เราจะต้องเอาแป้งวิ่งมาหาน้ำเพราะอุณหภูมิของน้ำที่ตั้งบนเตาเนี่ยมันจะด้วยความเดือดของมันอยู่ที่100 องศาแต่ถ้าสมมุติเราเอาน้ำวิ่งไปหาแป้งเนี่ยอุณหภูมิจากลกจากเตาแล้วไปหาแป้งเนี่ยอุณหภูมิมันลดลงทำให้แป้งของเราเนี่ยคือมันไม่นวดตัวรวมตัวเป็นก้อนได้ มันจะไม่สุกนะคะนี่คือวิธีการทำแล้วเสร็จแล้วก็ไปนึ่ง45 นาที นึ่งข้าวเกรียบใน45 นาทีพักไว้ให้เย็นก็นำมาไปใส่ถุงพลาสติกใส่ถาดไว้เอาเข้าตู้เย็นไว้ พอเข้าตู้เย็นไว้เนี่ยก็จะทำให้มันจะแข็งตัวได้ดีสะดวกในการที่จะมาหั่นในตอนเช้าของวันใหม่ นะคะหั่นของเช้าวันใหม่คือมันแรกทำนวดเสร็จเรียบร้อยนึ่ง45นาทีแล้วพักให้เย็นเอาใส่ถาดใส่ถุงสวม ทับไปแล้วก็เข้าแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วเช้าขึ้นมาก็เอามาหั่นการที่แข็งตัวนี้ทำให้หั่นสะดวกมากแต่การหั่นการตากก็มีเทคนิคเห็นไหมคะไม่ใช่ว่าออกจากตู้เย็นหั่นเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหรีบตากเลย ทำให้ตัวข้าวเกรียบที่เราหั่นไว้เนี่ยมันจะเป็นรอยร้าว เพราะฉะนั้นมันลดอุณหภูมิข้าวเกรียบลงก่อนตัวที่เรามาหั่นลดอุณหภูมิให้มันเย็นพอดีเท่ากับอุณหภูมิห้องนำไปตากแดดหรือเข้าตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสประมาณ 2 ชั่วโมงก็แห้งแต่ถ้าตากแดดก็คือเป็นวันๆเหมือนกันนะคะถ้าท่านมีตู้อบลมร้อนอย่างเดียวท่านสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะอยากแนะนำให้ท่านใช้ถ้าฝนตกไม่มีแดดของก็เสียได้นะคะนี่คือการทำข้าวเกรียบพอหั่นแล้วอบแห้งเรียบร้อยแล้วจะรับประทานก็นำมาทอดในน้ำมันเยอะๆนะคะแล้วก็ใส่ลงไปทีน้อยๆมันก็จะมีพองฟูขึ้นมา ลักษณะพองฟูขึ้นมาคือจะทำเป็นข้าวเกรียบท่านจะจิ้มกับน้ำพริกเผาก็ได้นี่ฉันได้ไอเดียขึ้นมาอีกแล้วเม็ดขนุนน่าจะทำน้ำพริกเผาได้ผสมเห็นไหมคะเนี่ยคือเราได้ข้าวเกรียบแล้วเราก็เอาข้าวเกรียบมาทานเล่นๆได้ สังเกตไหมคะมันทำได้เยอะมากเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอเนื้อขนุนนั้นเนี่ย เราก็สามารถจะมาหั่นแล้วก็ทำแบบอื่นได้อีกคือจริงๆแล้วมันไม่มีเวลาดิฉันเคยคิดทำแยมขนุน ทำแยมขนุนนะทำเยลลี่ขนุนได้หมดเลยค่ะถ้าจะทำนะคะนี่ลักษณะของการทำวันเราทดลองออกมาแล้วเนี่ยเม็ดขนุนเมื่อกี้เราทำไปแค่อย่างเดียวถูกไหมคะเม็ดขนุนไม่ทำเป็นเนื้อทำไปปั้นเป็นเม็ดขนุนตอนนี้เราเอาเม็ดขนุนเนี่ยค่ะที่ทอดที่เอามาเอาไปต้มแล้วเนี่ยก็มาผึ่งให้แห้งแล้วก็ไปทอดกรอบพอทอดกรอบแล้วเราจะทำด้วยน้ำเคลือบของมันนะคะก็จะมีใส่รากผักชีพริกไทยเกลือน้ำตาลเคี่ยวค่ะก็เป็นเม็ดขนุนอีกชนิดหนึ่งซึ่งอร่อยมากเรียกว่ากรอบเค็ม กรอบเค็มเม็ดขนุนนะคะแล้วก็ได้เกิดคือมีคนเนี่ยเดินทางมาหาเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเม็ดขนุนเนี่ยน่าจะทำเคลือบช็อกโกแลตดีไหมนะ ทำอะไรได้ไหมคือจริงๆแล้วนะคะดิฉันอยากแนะนำท่านผู้ชมนะคะท่านมีไอเดียอะไรเนี่ยค่ะทำไปเถอะค่ะลองผิดลองถูกนี่ได้หมดทุกอย่างไม่แปลกเลยทำอะไรที่ทำออกมาทีเดียวได้ดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะตัวดิฉันเองนี่ที่ลองมาเนี่ยก็ทำตั้งหลายอย่างถึงจะออกมาได้ดีนะคะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าขนุนเนี่ยเราสามารถแปรรูปได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเปลือกขนุนมีเปลือกขนุนอีกอย่างนะคะดิฉันแนะนำให้ท่านใช้ใส่กากน้ำตาลนะคะเขามีกากน้ำตาลขายเอาเปลือกขนุนเปลือกมังคุดเปลือกเงาะมารวมตัวกันแล้วก็ใส่ถังพลาสติกเอาไว้ปิดฝาสนิท14 วันค่ะจะเป็นน้ำชีวภาพที่ใส ชานะคะแล้วมาถูพื้นได้เห็นไหมใช้ได้หมดเลยค่ะไม่ได้อย่างเดียวเท่านั้นเองคือเปลือกที่หุ้มเม็ด เปลือกที่หุ้มมันเหนียวมากๆทำไม่ได้นะคะอย่าลืมนะคะเนื้อดิบ ซังดิบ เม็ดขนุนดิบ ก็แปรรูปได้เนื้อขนุนห่าม เม็ดขนุนห่ามก็ไปรวมตัวกันทำได้หมดทำได้นะคะทำเป็นเนื้อขนุนออกมากวนได้ทำเป็นแป้งเม็ดขนุนก็ได้ คืออบเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้เครื่องบดนะคะบดให้เป็นแป้งเนียนเลยนะคะทำทองพับอร่อยมาก อยากให้แนะนำให้ท่านทำนะคะอันนี้คืออยากแนะนำว่าไม่อย่าไปคิดเลยค่ะสมัยนี้เนี่ยอย่าไปนั่งนิ่งนอนใจอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะมันต้องทันสมัยแล้วอย่าบอกโอ้อยากจะร้องไห้เหลือเกินนี่ขนุนมันเยอะจะทำอะไรดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยคิดกันแก้ไขดีกว่านะคะเพราะนั้นตามที่ดิฉันอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังเนี่ยก็คิดว่าได้ประโยชน์มากนะคะสำหรับในการที่จะเอาแปรรูปการทำขนุนค่ะเนื้อซังเม็ดได้หมดเลยค่ะอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะแหมคุยกันตั้งนานแล้วไอ้ซังขนุนดิบซังขนุนสุกซังขนุนห่ามตอนนี้เรายังมีเศษของเนื้อขนุนที่ดิบเนื้อขนุนที่ห่ามเนื้อขนุนที่สุกแต่สุกคือไม่งอมนะคะเรียกว่าสุกก็สีสวยเศษทั้งหมดเนี่ยค่ะแต่ถ้าหากว่าคือเศษมีไม่พอก็ให้เอาซังที่ชนิดที่เนื้อเนี่ยไม่อร่อยซังจะชิ้นใหญ่ เราก็มาหั่นฉีกออกเป็นแบ่งครึ่งเพื่อการดูดซึมได้ดีขึ้นแล้วก็เนื้อขนุนมาหั่นเพิ่มเติมได้เลยค่ะก็เป็นทำเป็นขนมหยีอย่างหนึ่งการคำว่าหยีนี่คือคลุกด้วยน้ำตาลทรายหรือพริกป่นเราเอาเนื้อขนุนเศษขนุนมารวมกันนะคะแล้วก็หมักด้วยน้ำตาลทรายเอาใส่น้ำตาลทรายลงไปใส่เกลือลงไปเติมกรดมะนาวลงไปแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกใส่ถุงมือเป็นถุงมือนวดให้เข้ากันเลยค่ะนวดนวดนวดให้เข้ากันจะมีน้ำออกมาหรือน้ำตาลทรายเกลือกรดที่เราใส่ลงไปละลายหมด เมื่อละลายหมดแล้วเนี่ยขนุนตัวนี้มันมีทั้งดิบและสุกถูกไหมคะมันจะกินออกมาเหมือนแป้งเพราะฉะนั้นนำไปตั้งไฟเลยค่ะไปตั้งไฟแล้วคนตลอดเวลาจนกระทั่งมันเดือดคือมันเดือดมันคือปุดปุดปุดขึ้นมาคือเดือดลักษณะคือเกิดความร้อนเกิดความร้อนเสร็จแล้วท่านก็ยกลงแล้วหมักไว้24ชั่วโมงค่ะหมักไว้24ชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูซิว่ามันน้ำตาลมันเกาะเยอะไหมถ้าไม่เยอะเราก็สามารถที่อบแห้งเลย แต่ถ้าเยอะเกินไปสามารถที่จะนำมาล้างด้วยน้ำร้อนเดือดๆเนี่ยค่ะราดไปบนเนื้อขนุนเพื่อต้องเอาน้ำตาลออกเพราะเราหมักมาแล้ว24ชั่วโมงรสชาติอร่อยแล้วเราก็รีบเอาขึ้นเลยค่ะหรือใส่ผ้าขาวบางลงไปใส่ในน้ำร้อนเอาขึ้นมาแล้วก็ใส่ตู้อบลมร้อน ใส่ตู้อบลมร้อนแล้วก็อบเมื่อแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจับดูอีกค่ะเมื่อแห้งแล้วสังเกตดูได้ง่ายนะคะเนื้อนิ้วมือของเราเนี่ยดีที่สุดเมื่อมองดูแล้วขนุนเนี่ยมันแห้งสนิทแล้วเอาออกมาคลุกเลยค่ะแต่เวลาจะรับประทานจึงคลุกอย่าไปคลุกทิ้งไว้นานๆน้ำตาลมี2ชนิดนะคะคือน้ำตาลเป็นเกล็ดกับน้ำตาลที่เรียกว่าน้ำตาลไอซิ่งคำว่าน้ำตาลไอซิ่งคือน้ำตาลทรายที่ผสมกับแป้งข้าวโพดลงไปสามารถดูดความชื้นแล้วเข้าไปบดให้มันเข้ากัน น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยสามารถคลุกได้เลยคลุกก็มันก็จะเป็นสีขาวๆอ่อนๆนะคะถ้าต้องการเผ็ดไหมคะถ้าต้องการเผ็ดคือเอาพริกป่นที่ทำเองได้ นะคะพริกป่นทำเองเนี่ยค่ะดีที่สุดเลย ก็เอาพริกสดๆนะคะ มาลวกในน้ำร้อนเนี่ยประมาณ 3 นาที พอลวกเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนี่วิธีการเห็นไหมที่แถมนะคะแถมแล้วก็มาอบแห้งแล้วก็มาบดออกมาเป็นพริก แล้วเราค่อยเอามาล่อนเอาแต่ผงละเอียดใส่เข้าไปในขนมของเรา เป็นขนุนหยีเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ เอาเศษขนุนยังมาทำมาได้ของได้อีก จะเห็นว่าขนุนอย่างเดียวทำได้เป็น10 ชนิดเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมกับเรื่องราวการแปรรูปขนุนในวันนี้ไม่ทราบจดสูตรกันทันไหมครับถ้าไม่ทันหรือมีความประสงค์จะให้ทางทีมงานของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารไปอบรมให้ก็เขียนจดหมายส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับทีมงานจะรีบส่งสูตรหรือติดต่อกับท่านอาจารย์ให้โดยทันทีครับ กลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยได้ใหม่สัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่นับวันสำคัญห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหัว ร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก